สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Star อีกแล้วนะคะ ที่ Starbeauty Brighton นะคะ วันนี้จะเอาสูตรสีหม่นนะคะ มาบอกกับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ สีหม่นที่เป็นสีแฟชั่นนะคะ สามารถที่จะใช้ปิดผมขาวได้ด้วยนะคะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่ Star Create ขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นสูตรใหม่ ซึ่งเคยบอกไปแล้ว แต่ว่าไม่ได้เอาสีมาโชว์แบบนี้นะคะ ก็คือสีนี้นะคะ เป็นสีแนวหม่นนะคะ ถ้าดูใกล้ๆก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย นะคะ ก็จะออกหม่นๆเทาๆหน่อยนะคะ แล้วก็มีความอมเขียวนิดนึง สีที่ใช้นะคะ สีพื้นผมเดิมเป็นสีเบอร์แปดเนาะ เป็นสีที่ค่อนข้างที่จะออกหม่นเขียวประมาณนี้เนาะ หม่นเทาเขียวประมาณนี้นะคะ ก็เป็นเป็นสีที่ลงบนพื้นระดับแปด ระดับ ระดับแปด ทำยังไงนะคะ ไปตามดูคลิปด้านล่างในลิงก์นะคะ สตาร์จะบอกไว้นะคะ วิธีการใช้บลอนด์มีนะคะ ผสมยังไงนะคะ ก็จะใช้ ลงสีที่ได้นะคะ สีที่ใช้ก็คือสี เก้าจุดหนึ่ง นะคะ แล้วก็แม่สีนะคะ แม่สีจุดหนึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ไฮโดรเจนที่สตาร์ใช้นะคะ สตาร์ใช้ไฮโดรเจนตัวนี้นะคะ เป็นไฮโดรเจน หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ สีเขาก็จะได้ออกหม่นประมาณนี้เนาะ เผื่อใครที่แบบว่าอยากไปทำเองเนาะ เนี่ยสีเดิมเขาก็จะออกสว่างนิดนึงนะคะ เป็นออกทองทอง แล้วก็พอเราลงสีที่สตาร์พูดถึงมันจะได้สีประมาณนี้เนาะ อันนี้สตาร์ทำไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็เลยอยากจะเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ สีนี้ก็จะ ฮิตมากๆนะคะ ในแบบว่าในเทคนิคของช่างทำสีหลายคนนะ เขาก็จะใช้สีแบบนี้กันนะคะ สีที่ไม่ใช่สีกล่องนะ เป็นสีใช้ของตัวนี้นะ น่าจะใช้ แต่คิดว่าจะใช้ของ อ่า L'Oréal นะคะ ของ L'Oréal Majirel แล้วก็แม่สีนะคะ เป็นแม่สีเทานะคะ ก็จะใช้แบบนี้นะคะ ก็ผสม ทำส่วนผสมแค่ไหนนะคะ ก็หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ใช้ตัว เก้าจุดหนึ่ง สามสิบ กรัม เราใช้แม่สี สามสิบ กรัมแบบนี้นะคะ ก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ มีความหม่นแบบนี้เลย ใครอยากจะเอาไปทำตามก็สามารถที่จะทำตามได้นะคะ โอเค แล้วก็วันนี้นะคะ มาบอกเทคนิคเคล็ดลับแค่นี้นะคะ แล้วก็วิธีการทำ พรีไลท์ เดี๋ยวใส่ไว้ให้ในช่องคำอธิบาย ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ก็ส่งข้อความเข้ามาถามได้นะคะ เพราะว่าสตาร์ก็จะคอยตอบข้อความหลายคนมากถามว่า เออ ถ้าผมระดับห้าอย่างเงี้ย ทำแบบนี้ออกไหมนะคะ มันก็จะไม่ได้สีแบบนี้นะคะ มันก็จะได้สีที่เข้มกว่านี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องทำสีให้สว่าง สีสว่างก็ทำได้หลายแบบ ทำได้โดยการเอาสีไฮลิปหรือว่าสีบลอนด์สว่างแบบพิเศษนะคะ มาลงประมาณสองรอบแบบนี้นะคะ หรือว่าจะใช้ตัวบลอนด์มี หรือว่าใช้ผงฟอกแบบนี้นะคะ ลงให้เป็นสีระดับเจ็ดหรือระดับแปดแบบนี้นะคะ แล้วล้างออกนะคะ เป่าผมให้หมาด แล้วก็มาลงสูตรนี้นะคะ ก็จะได้สีแบบนี้นะคะ สีประมาณนี้